ผลกระทบของวิกฤตน้ำท่วมในขณะนี้นะคะขยายตัวเป็นวงกว้างจนยากที่จะควบคุมแล้วล่ะค่ะซึ่งหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนก็เร่งดำเนินการหาวิธีช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะเหล่าศิลปินคนบันเทิงก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญในการทุ่มเทความช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยด้วยกันซึ่งนับว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจที่ศิลปินดาราต่างค่ายต่างสังกัดรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อให้เหตุการณ์อันเลวร้ายครั้งนี้ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ และนอกจากแรงกายที่พวกเขามอบให้ทั้งจากการลงพื้นที่ไปแจกจ่ายสิ่งของจำเป็นให้แก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนแล้วกำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเขาและเธอเหล่านั้นพร้อมหยิบยื่นให้แก่พี่น้องคนไทยด้วยกันในยามยากเช่นนี้ค่ะ
ผมคิดว่าไม่นานหรอกครับถ้าเผื่อว่าเราบวกซะหน่อยครับซึ่งมันก็บวกยากนะบ้านหายไปทั้งหลังเนี่ยแต่ก็บวกยังไงเราก็ต้องเอาเราให้อยู่ครับเอาใจเราให้อยู่ว่าเราต้องไม่อารมณ์เสียนะครับเราต้องไม่หดหู่เพราะว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นเดี๋ยวความช่วยเหลือก็จะไปแต่ก่อนที่ความช่วยเหลือจะไปถึงเราต้องช่วยตัวเราเองก่อนครับว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เอาใจช่วยทุกคนนะคะที่ประสบปัญหาอยู่หรือกำลังจะประสบปัญหาแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงนะว่าตอนนี้กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ข้าวของนะว่ายังไงยังไงก็ต้องถึงมืออยู่แล้วเราคงจะไม่ขาดเหลือตรงนี้แต่นะว่ากำลังใจแล้วก็
ครับ
การแก้ไขที่ถูกวิธีน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุด
ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเราทุกๆคนไทยทุกๆคนนะครับไม่ทอดทิ้งนะครับเห็นจากภาพข่าวจากภาพต่างๆแล้วนะครับก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงจริงๆนะครับแล้วก็ทุกคนให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทุกท่านด้วยนะคะ อย่าเครียดนะคะ เพราะว่าทางมืดสักวันต้องเจอทางสว่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจทุกท่านด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกๆคนแล้วกันนะคะ ก็ขอให้อยากให้มีสติเอาไว้ดีกว่า แล้วก็อดทนแล้วกัน แล้วก็สู้ๆค่ะแพนว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะผ่านไปได้ เร็วที่สุดนะคะ
ถ้าน้ำมันจะท่วมมันก็ต้องท่วม อย่าไปกลัวมันครับ แล้วไม่ต้องเครียดอะไรกับมันมากมาย ปล่อยให้มันท่วมไปเถอะฮะท่วมก็ท่วม แต่สิ่งที่สำคัญคือใจเราต้องแกร่งมากกว่า เราต้องสู้ เราต้องเฮ้ยมันท่วมแล้วเราจะทำยังไงต่อไป เราวางแผนดีๆ แล้วมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วช่วยเหลือกัน ผมว่า บ้านเราจะไปรอดนะฮะ
ค่ะก็อยากจะฝากอย่างที่พี่ป๋อพูดเมื่อกี้นะคะว่าทฤษฎีช่วยเหลือตัวเอง คืออย่ารอที่จะให้คนอื่นเข้ามาช่วย เราต้องดิ้นรนแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ อันนี้สำคัญที่สุดเลย
ความช่วยเหลือและกำลังใจดีๆเหล่านี้นะคะยังคงมีให้เห็นกันอยู่เสมอเพราะคนไทยไม่เคยทิ้งกันค่ะ